สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
เออ พอดีแบบจริงๆตอนมานี่ใจมันแน่นมากเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ฟังคุณแม่ เราก็รู้สึกว่าเหมือนหลุดไปเยอะอะค่ะ
อืม
ทีนี้คือสงสัยว่าตัวเองแบบพออายุเยอะขึ้นเนี่ย เหมือนมันจะขี้หงุดหงิดแล้วก็โทสะมันจะเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคนถ้าแก่แก่มันต้องใจเย็นใช่ป่ะคะ
ไม่จริงอ่ะ <laughs> เคยเห็นไหมคนขี้บ่นยิ่งแก่ยิ่งบ่น
<laughs> สงสัยตัวเองว่าเอ๊ะทำไมพออายุมันเยอะขึ้นแต่ก่อนที่ตอนเหมือนตอนอายุน้อยๆเด็กๆก็รู้สึกมันไม่ค่อยขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย พอเหมือนอายุเยอะขึ้นมันเหมือนมันขี้โกรธขี้หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเอ๊ะไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรคะ
เพราะมันไม่ได้อย่างใจ
ไม่ได้ดังใจ
มันคาดหวังเยอะ
อ๋อเหรอคะ
พอไม่ได้ตามคาดคาดหวังมันก็ไม่พอใจมันก็หงุดหงิด
แล้วเราต้องทำยังไงคะอาจารย์
รู้มีสติเข้าไว้
อ๋อ
ห้ามมันไม่ได้หรอกว่าเรา
ค่ะ
สะสมมาแบบนั้นเอง
อ่ะค่ะทีนี้ก็พอดีได้ฟังคุณแม่บอกว่าเอ๊ะถ้ามันแบบนี้มันก็จะเป็นเหมือน เหมือนเราจะติดตัวไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
ใช่ มันครอบงำใจได้มันก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
แบบ ใช่ค่ะก็เลยมีความรู้สึกมันแบบแบบกลัวไงฮะกลัวแบบมันเดี๋ยวมันสะสมติดเป็นนิสัย
อืม กลัวก็เป็นโทสะอย่างหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
เห็นป่ะ
ค่ะ
กลัวก็รู้ว่ากลัว
อ๋อ
อืม กลัวแล้วจะแก้ไม่ให้มันกลัวนะแก้ได้ป่ะแก้ไม่ได้
อืมค่ะ
อยากให้มันไม่มีโทสะทำได้มะ
อืม
ก็ทำไม่ได้สังเกตไหมลึกๆอะทำยังไงมันจะไม่มีโทสะ
อืม อืม
ทำไงให้โทสะมันหายไป
ค่ะ ก็แล้วก็
ไม่ฟังทำได้ไหม ทำได้ไหม
<laughs> ไม่ได้แล้วก็อยู่นานมากเลยค่ะ
ใช่ใช่
อา ค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือน อายุเยอะขึ้นสมาธิก็สั้นลงหรือเปล่าคะอาจารย์
<laughs> จริงๆมันสมาธิสั้นมาทุกคนแหละ มันต้องฝึก
<laughs> แล้ว
ต้องฝึก
ค่ะ
เพราะเราตามใจกิเลสไปเรื่อยๆนะแล้วฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีสมาธิหรอกแล้วก็สะสมความคุ้นชินแบบนั้นสิ่งที่เราฝึกเนี่ยเราจะเห็น
ค่ะ
ฝึกความคุ้นชินอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คนทั่วไปนะที่ไม่ได้ปฏิบัติอะ
ค่ะ
เป็นอย่างนี้หมดแหละ
อ๋อ
มันจะฟุ้งออกไปไงมันจะออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจออกไปหกช่องทางเนี่ยออกไปเป็นปกติ
ค่ะ
มีอะไรว่ามันสนใจมันดึงมันก็จะไป
อืม อืมค่ะ
แต่สิ่งที่นักปฏิบัติที่เกิดที่ต่างจาก คนทั่วไป ไม่ได้ต่างที่ไม่ให้มันไป
อืม
หรือบังคับได้ที่จะไม่ให้มันไปมันบังคับไม่ได้จริงแต่มันไปแล้วรู้ว่ามันไปตรงนั้นต่างหาก คือมีสติ ฝึกความคุ้นชินที่จะย้อนกลับมาเห็นความจริง ที่มันปรากฏที่มันแสดง
อืม
สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในกายในใจตนเอง ไม่ใช่ออกไปเห็นแต่คนอื่นข้างนอก
อืม
สิ่งอื่น มันง่ายในการที่ออกไปแต่มันยากตรงที่มันจะทำไงมันจะเห็นน่ะ เห็นไอ้ตัวเนี้ยทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่มันสามารถเห็นได้ด้วยความรู้สึกตัว
อืมค่ะ
มันไม่ใช่เห็นจากการคิดหรือเห็นจากการที่เอาอะไรมา แต่มันรู้สึกได้ไหม ตอนนี้ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกได้ไหม
ค่ะ
เนี่ยรู้สึกความรู้สึกเนี่ยก็คือการที่จิตมันรู้สึกนึกออกปะ
อืม ค่ะ
แต่ปกติมันจะไม่คุ้นที่จะกลับมารู้สึก มันคุ้นที่จะออกไปข้างนอกมากกว่า
อืม แล้วแล้วทีนี้ถ้าถ้าถ้าออกไปแล้วเราควรทำไงคะอาจารย์
รู้สึกว่ามันไปแล้วเห็นว่ามันไป
รู้สึกว่าไปแล้ว
แล้วก็กลับมาต้องหากรรมฐาน
อ๋อ
มีเครื่องอยู่ให้กับจิตไป
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเครื่องอยู่นะสำคัญ
อืมค่ะ
เครื่องอยู่ใช้คำว่าอะไรนะ วิหารธรรม เป็นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นจิตนะ ถ้าไม่มีบ้านก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆ
อืม แต่เวลาโทสะถ้ามันขึ้นเยอะๆเนี่ยบางทีพุทโธมันก็เอาไม่อยู่นะคะ
ไม่ได้อันนั้นแก้ เห็นป่ะ
อ๋อ อ๋อ
พยายามจะให้โทสะหายไปโดยการเปลี่ยนอารมณ์มาพยายามพุทโธ พุทโธ พุทโธพุทโธ
อ๋อ
พุทโธ เพ่งบังคับไว้อยู่กับพุทโธ
อ๋อ อา ค่ะ
เหตุ รู้ทันเหตุ
อืม
เวลาที่มีโทสะส่วนใหญ่คืออะไร กระทบกับอารมณ์ที่ไม่ถูกใจไม่พอใจ
ค่ะ
ห้ามไม่ได้หรอกนะ เพราะเราสะสมมาแบบนั้นเอง
อืม อืม
มีมาตรฐาน มาตรฐานของตัวเราจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันมีตัวเราขึ้นมาทันที ตัวเราเนี่ยมาตรฐานต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าทำอะไรไม่ได้ตามมาตรฐานอย่างเงี้ยนะ มันจะหงุดหงิดทันที ไม่พอใจทันทีเลย
อืมค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเรามีคนอื่นเขามีมาตรฐานเขาเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเราทำได้อย่างมาตรฐานเขาไหมล่ะ เนี่ยคิดถึงใจเขาใจเรา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เราจะเอาแต่สิ่งที่เราคิดว่าจะ ต้อง ต้องเป็นอย่างนี้ ควรอย่างนั้น ใช่ โอ้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
เราดูย้อนกลับมาเรา สิ่งที่เราต้องเจอน่ะ แล้วมันมีสภาวะ มีกิเลสที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไปตาม ผัสสะที่มากระทบและความคุ้นชินของจิต
อืม
แต่สิ่งที่เราฝึกได้คือเราเห็นมัน
ค่ะ
เราไม่สน เราไม่ใช่ไม่สนใจ สิ่งที่มันกระทบอ่ะ มันเราเลือกไม่ได้
อืมค่ะ
แต่มันมีสภาวะที่เกิดขึ้น มีโทสะเกิดขึ้นเนี่ย เรารู้ได้
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นในใจเราเอง
อืมค่ะ
เราคอยรู้มันรู้จักมัน เห็นมันทำงาน พอเรารู้จักมันเห็นมันบ่อยๆนะ มันจำได้แม่นนะ
อืม
ไอ้ความโทสะตัวนี้มันจะครอบงำใจได้น้อยลงน้อยลงน้อยลง ตรงนี้เกิดจากการฝึก ถ้าเรายอมมันให้มันครอบงำบ่อยๆบ่อยๆ มันก็ยิ่งเติบโต ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วพอเราเห็นนะ กิเลสในใจเราเอง เรายังควบคุมอะไรมันไม่ได้จริงเลย
อืม
เราไม่อยากให้มี นึกออกไหม
อืมค่ะ
ไม่อยากให้มีโทสะ ไม่อยากให้มีกิเลส แต่มันก็มี
อืม
เราอยากจะมีแต่ความสุข เราไม่อยากมีความทุกข์เลยอะ เวลามีโทสะทุกข์ไหม
ทุกข์
ทุกข์เนาะ
ทุกข์ <chuckles>
อืม อันดับแรกเลยใครทุกข์ อีตัวเนี้ย <laughs> ทุกข์
<chuckles>
หุยสะเทือน
<chuckles>
<laughs> นึกออกไหมเออ
ค่ะ
ไม่มีใครทำเลยอะ ทำตัวเองอะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม แล้วก็เห็นเลยว่า เฮ้ย เราเองเรายังควบคุมบังคับบัญชา ไอ้ตัวนี้ไม่ได้จริงๆสักอย่าง
อืม
แล้วเราจะไปควบคุมคนอื่นได้ไง
อืม ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
จะควบคุมให้คนอื่นทำอะไรอย่างที่เราต้องการอ่ะ มันไม่ต่างกันหรอก ทุกคนก็เป็นเพื่อนทุกข์ ทุกคนก็มีกิเลสเหมือนกัน
ค่ะ
แต่กิเลสใครกิเลสมัน แต่ละคนต้องพัฒ พัฒนาตนเองไป เรียนรู้ตัวเองไป
อืม
ตรงนี้ต่างหากคือการปฏิบัติธรรม
อืม อืม ค่ะ
ไม่ใช่การทำอะไรก็ได้แล้วเพื่อให้กิเลสหายไป เป็นไปไม่ได้ ทุก ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุ ผลมันเป็นอย่างนั้นเพราะมีเหตุแบบนั้น เรามีเหตุที่จะสะสมมันมา มันก็มีผลแบบเนี้ย แต่ถ้าเราตอนหลัง ตอนนี้เราเริ่มรู้ละ เรารู้ทันมันก่อน กิเลสมันก็ครอบงำใจไม่ได้ มันก็สลายไป
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าหายไปเลย กิเลสมันมีตั้งเยอะตรงที่เราสะสมมา เป็นจำนวนมาก แล้วอนุสัยอันเดิมก็ยังมีอยู่ ที่จะคุ้นชินที่เวลากระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจไม่พอใจมันก็มีกิเลสมีโทสะตามมา
อืม อืม
คอยรู้เท่าทันมัน
อืม
มันง่ายมากเลยนะ ดูไปเลยเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่โกรธ
อืม
ทั้งวัน เดี๋ยวหงุดหงิด เดี๋ยวรำคาญ รู้สึกไหม
รู้สึก
เย็นไปก็หงุดหงิด ร้อนไปก็รำคาญ เนี่ยดูไปเลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้บอกให้ใครไปดู เวลาสวดมนต์น่ะ มาเปล่าเนี่ยวันนี้ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ยสุดยอด ดี เนี่ย สวดมนต์ทีไร เนี่ย ใจเนี่ยมันจะปรุง แล้วก็หงุดหงิด ไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ นะคะ
จ้ะ เดี๋ยวจะนำไปปฏิบัติตามที่อาจารย์เลยค่ะ
เออ ปัจจุบันเลยค่ะ รู้เท่าทันไปเลย
ได้ค่ะ
เออ รู้สึกไหมโทสะเมื่อกี้เนี่ยที่หงุดหงิดหงุดหงิดก็ลดลง
เยอะเลย <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออ มันเริ่มมีความสุขมากขึ้น จิตที่เป็นปกติที่ไม่ได้มีกิเลสครอบงำอ่ะ มันเป็นปกติอ่ะ มันมีความสุขนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
มันผ่องใสนะ แต่เพราะว่ามันผิดปกติ เพราะกิเลสที่มันชอบมา กิเลสที่เข้ามาครอบงำใจ
ได้ค่ะ
เนี่ยคลายออกตั้งเยอะ มีความสุขตั้งเยอะ เห็นไหมไม่ได้ทำอะไร แต่เราคอยเห็นรู้เท่าทันมัน
อืม ค่ะ
มันก็ไม่ครอบงำใจ เออ ดี
ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ <chuckles>
ค่ะ เออ ไปฝึกนะ
จ้ะ